วันนี้น้องโมมาที่ไหนคะ น้องโมมากินร้านฟูจิเหรอครับ น้องโม
เขาไม่กระโดดลงนะ
น้องโมขอตามคุณยายมาด้วย
นะ
มากินฟูจิใช่ไหม
เขาไม่ เขาไม่โดดลงนะ
นี่ ไม่โดดนั่งเงี้ยแหละ กินฟูจิ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูอาหารกันนะฮะ
ตาคนนั้นเขายังลูบหลังอยู่เลย กลัว
นายกินของมีประโยชน์นะเนี่ยหนูอะ
นี่เปิดจานแรกด้วยสลัดอะโวคาโดเลยนะฮะ
กินเป็นด้วย
ผมไม่ชอบเลยแม่
ฮะเอาเหรอ
สลัดอะโวคาโดฮะ
แต่มันมีประโยชน์นะแม่ยังไม่กล้ากินเหมือนกันไม่
อะไร
มีประโยชน์เวอร์
เคยกิน
ไม่เอามันนิ่ม
จานที่สองเบคอนห่อเห็ดเข็มทองนะคะ
อืม พันของใครลูก
ของผมครับ
ย่าง ที่สามเนื้อย่าง เนื้อย่างอะไรนะ เนื้อย่างเฉยๆเนาะ
สเต็กเนื้อ
มีข้าวเนาะ
สันในเปล่า
ครับ
นะ
ก็มีซุป แซลมอนย่างซีอิ๊วเนาะ ซีอิ๊ว ย่อย่างซีอิ๊วใช่ไหม ปลาไข่ย่างนะคะ
อ่าใช่ใช่